ลองดูลอง
ว่า
ลองดู
ดู
เจ้านายไม่รู้ใจหนูขนาดนั้น
ค่ะลอง เฮ้ยเอ้ยเอา
<laughs>
เจ้านายเอาแล้วอย่าทะเลาะกันค่ะไม่เป็นไรข้อแรกนะคะมาแล้วนะระหว่าง
เฮ้ย ยังไงดี
winter หรือ summer
เออฤดูร้อนหรือฤดูหนาว
จูเน่ชอบฤดูไหน
อาจจะจูเน่
ถ้าใครเขียนเสร็จแล้วให้ยกมือให้พี่นะคะ
นั่นสิหนูชอบดูเรื่องไหน
อ่า
เอาอีกแล้วเจ้านายตอบเร็วกว่า
เจ้านายตอบก่อน อ่ะแล้วคุณก้อยล่ะคะคุณก้อยชอบ winter หรือว่า summer มากกว่ากันระหว่างที่เขาเขียน
เป็นคนที่ชอบทุกฤดูเลยค่ะ
อ๋อ
อะไรอ่ะ
ฤดูรัก
ตอบไปก่อน
หลายใจ
เธออะ
ชอบ summer ค่ะเร่าร้อนค่ะเอ้ยได้ยังจ๊ะ
ยาก เป็นคนเกิดมาเป็นมา เออยากใช่
จูเน่เขียนอยู่โอเค
เจ้านาย
เห็นแล้วค่ะ
เนี่ยคือมันยากตรง
อ่าแล้ว
ที่เขายังไม่รู้เลยว่าเขาชอบอะไรอะฮะนึกออกไหมแบบมันยากมันเลยยากเลยอะ
เออ
ไม่เป็นไรไงแต่เรารู้ใจเขาไปก่อนล่วงหน้าแล้วไง
นึกออกไหม โอเคโอเคโอเคลองดู
เออ
รอลุ้นนับ1 2 3หันพร้อมกันนะ1 2 3
อุ้ย
สรุป
เหมือนกันเหมือนกัน
เอ้ยเจ้า